โครงการวิเคราะห์สารตกค้างจากมลพิษทางอากาศและสารเคมีเกษตร เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่ชุมชน CMU Model จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาชุมชนจากฐานรากให้มีความเข้มแข็ง มุ่งเน้นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ โดยให้ความสำคัญกับปัญหามลพิษทางอากาศหรือฝุ่น PM2.5 ที่ส่งผลต่อสุขภาพ รวมทั้งสารเคมีทางการเกษตร
มลพิษทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่นควัน PM 2.5 ในภาคเหนือเนี่ยเกิดมาแล้ว 15 ปีนะคะ แล้วก็ดูว่าความตระหนักในภาคประชาชนเนี่ยยังกระจัดกระจาย เราก็มองเห็นว่าแล้วเราจะส่งความรู้นี้ไปที่ไหน ก็เลยมีแนวคิดว่าน่าจะเป็นใครสักคนที่อยู่ในชุมชนจะเหมือนเป็นตัวเชื่อมอะค่ะ ซึ่งอสม.ก็น่าจะเป็นบุคคลที่เหมาะสม เพราะว่ามีความรู้ฐานความรู้เรื่องสุขภาพค่ะ ก็ทำให้เราเข้าไปสู่โครงการนี้ค่ะ
โครงการ CMU Model ได้เลือกตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ในการจัดทำโครงการนี้ เนื่องจากเป็นชุมชนที่มีจุดแข็งหลากหลายด้าน ทำให้สามารถศึกษางานวิจัยได้อย่างครบถ้วน โดยการคัดเลือกกลุ่มประชากรตัวอย่าง ได้แก่ อาสาสมัคร หรืออสม กว่า 90 คน มาเข้าร่วมโครงการ เพื่อที่จะสามารถแลกเปลี่ยนความรู้แก่คนในชุมชน และนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่แก่ชุมชนใกล้เคียงได้
ในโครงการนี้เราทำงานกับหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะ แต่หลักๆเลยเนี่ยหน่วยงานสาธารณสุขค่ะ เราติดต่อตั้งแต่สาธารณสุขจังหวัดลงไปจนถึงสาธารณสุขอำเภอ แล้วแน่ๆก็คือหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.ที่อสม.เนี่ยเขาสังกัดกันอยู่นะคะ แล้วก็อสม.ทุกคนก็จะเป็นตัวหลักในการรันงานของเราอะค่ะ
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ สาธารณสุขจังหวัด ตลอดจนสาธารณสุขอำเภอ รวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่อาสาสมัครแต่ละชุมชนสังกัดอยู่ และการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโครงการวิเคราะห์สารตกค้างจากมลพิษทางอากาศและสารเคมีเกษตรเพื่อสร้างความตระหนักให้แก่ชุมชนได้ดำเนินการวิจัยโดยเริ่มจากการทำความรู้จักกับคนในชุมชนการแลกเปลี่ยนความรู้และการให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการเพื่อหาอาสาสมัครในการเก็บข้อมูลด้านสุขภาพหลังจากนั้นได้ดำเนินการเก็บตัวอย่างปัสสาวะมาวิเคราะห์เพื่อสำรวจการรับสัมผัสสารพิษจากสิ่งแวดล้อมมลพิษทางอากาศและสารปนเปื้อนทางการเกษตรซึ่งการเก็บตัวอย่างปัสสาวะสามารถตรวจหาได้หลากหลายปัจจัยแต่เนื่องจากโครงการผ่านการประเมินจริยธรรมการทำวิจัยดังนั้นอสม.ทุกคนจึงต้องเซ็นใบยินยอมให้นำปัสสาวะไปตรวจสอบเพื่อผลประโยชน์ทางการวิจัยต่อไปซึ่งขั้นตอนในการตรวจสอบโครงการวิเคราะห์สารตกค้างจากมลพิษทางอากาศและสารเคมีเกษตรเพื่อสร้างความตระหนักให้แก่ชุมชนมีเครื่องมือที่ได้รับมาตรฐานและเป็นเครื่องมือเฉพาะเจาะจงที่สามารถตรวจสอบสารพิษปนเปื้อนได้อย่างละเอียดและมีการแจ้งผลรายบุคคลแก่อสม.เพื่อเสริมสร้างความรู้และส่งต่อความเข้าใจแก่อาสาสมัครได้อย่างถูกต้อง
เรามีการดำเนินงานอันที่หนึ่งเลยเราต้องไปเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์แล้วก็ขอตัวอย่างปัสสาวะซึ่งขั้นตอนตรงนี้ค่ะในการวิจัยในมนุษย์จะต้องได้รับความยินยอมโดยการเซ็นใบยินยอมตามจริยธรรมการวิจัยตัวอย่างปัสสาวะที่ได้เนี่ยก็จะนำส่งมาตรวจที่ห้องปฏิบัติการของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะแล้วเมื่อผลได้ออกมาแล้วเนี่ยก็มีการวิเคราะห์ผลแล้วก็ จะแจ้งคืนกับ เจ้าตัวโดยเราไปแจ้งผลกับเจ้าตัวโดยตรงก็เพื่อจะได้อธิบายแล้วก็ให้ข้อแนะนำแล้วหากว่าอสม.มีความกังวลเขาก็จะได้ถามเราได้อสม.ในกลุ่มนี้มีน้อยกว่าชาวบ้านทั่วไป2เท่านะคะซึ่งก็จะเห็นว่าอสม.อาจจะมีประเด็นบางอย่างที่ทำให้เขาเข้าใจเรื่องประเด็นปัญหาอยู่บ้างแล้วก็ในส่วนของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือกำจัดแมลงโดยเฉพาะกำจัดแมลงเนื่องจากว่าอสม.จำนวน 75% เนี่ยเป็นเกษตรกรก็จะเห็นว่าเขาก็มีสารเคมีกำจัดแมลงที่น้อยกว่าของคนที่เป็นเกษตรกรชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรเต็มรูปแบบอันนี้ก็น้อยกว่าเยอะเลยค่ะ 5-10 เท่าเลยค่ะโดยทั่วไปแล้วอสม.แม้ว่าจะไม่มีชุดความรู้ด้านสุขภาพกับจากสิ่งแวดล้อมนะคะแต่เขาจะมีข้อมูลชุดสุขภาพที่ทั่วๆไปอะค่ะก่อนที่เขามาเป็นอสม.เขาก็จะได้ยินขณะที่ทำงานก็จะได้ยินได้ฟังเรื่องสุขภาพฉะนั้น อันนี้อาจจะต้องไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเรื่องทัศนคติหรือแนวคิดแต่เราคาดการณ์ว่าน่าจะเนื่องจากการที่เขาเข้ามาสัมผัสของด้านข้อมูลความรู้จากกระทรวงสาธารณสุขในกลุ่มของอสม.เราดีใจที่คิดว่าอันนี้เป็นการนำร่องโดย CMU Model เนี่ยนะคะเราอยากเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปเติมเต็มให้กับอสม.เราก็มีความมุ่งหวังว่าสิ่งที่เราคุยกับอสม.ทั้ง3ครั้งเนี่ยนะคะจะทำให้เขาได้มีความรู้ที่มากขึ้นแล้วสามารถจะส่งต่อให้กับคนในชุมชนโดยตรงแล้วถ้าจะยิ่งดีก็คือสามารถจะส่งต่อให้กับอสม.หมู่บ้านข้างเคียงจากโครงการวิจัยในครั้งนี้นะคะโดยที่ใช้อสม.เป็นตัวเคลื่อนเนี่ยนะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจจะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆไปยังอสม.ในจังหวัดอื่นๆอำเภออื่นๆเพื่อให้มีการขยายสร้างความตระหนักให้แก่ประชาชนได้ เร็วยิ่งขึ้น